สวัสดีตอนห้าโมงเย็นค่ะทุกคน พี่แป้งชมนะคะ จะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะน้องๆคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยกินข้าวหรือยังคะของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆหลายๆคนเนี่ยทวงพี่แป้งในคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะว่าให้พี่แป้งชมเนี่ยมาสอนรับของฟรีชิ้นนี้หน่อยคือเสื้อ
จริง นั่นก็
sweater สีฟ้านะคะน้องๆแถมมีโบเนี่ยที่มัดเราอยู่นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะและเขาแจกเพียงแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้น วิธีการทำง่ายค่ะน้องๆเดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าทำยังไงบ้างฟังให้จบคลิปนะแต่เมื่อน้องๆใส่มาเนี่ยมือของน้องๆก็จะอยู่แบบนี้นะคะ
แต่
บอกเลยว่าเหมือนเราโดนโบนะคะ มัดกับตัวเราอยู่นั่นเองไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะให้น้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะหากน้องๆคนไหนเคยเข้าแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนใครนะคะไม่มีปุ่มจอยเข้านะคะน้องๆต้องไปลบกลุ่มเก่าๆออกก่อนนะคะบางทีกลุ่มมันเต็มนะคะ เราจะไม่สามารถจอยกลุ่มอื่นๆได้นั่นเอง และ map ที่น้องจะต้องเข้าไปเอาของฟรีนะคะ นั่นก็คือ map map นี้นั่นเองหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาและน่าจะรู้วิธีการทำอยู่แล้วนะคะ ว่าทำยังไงบ้างพี่แป้งชมนะคะ จะทิ้งลิงก์นะคะ map นี้ไว้ใต้คลิปนี้ให้น้องๆเหมือนเดิมเลย จริงๆก็น่าเสียดายเหมือนกันนะคะสำหรับของฟรีชิ้นนี้นะคะหลายๆคนอยากให้พี่แป้งชมทำนะซึ่งพี่แป้งชมก็มาทำตามสัญญาให้น้องๆแล้ว และการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องทำการยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map นี้เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะน้องๆเนี่ยจะต้องเข้ามาเอานะคะ ตอนเวลาห้าทุ่มเป๊ะนะคะน้องๆแนะนำว่าให้เข้าใน map มาก่อนสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะเพราะหากน้องๆเข้าช้าไปหนึ่งนาทีเนี่ยของมันหมดก่อนแน่นอนนะคะ และน้องๆเนี่ยจะต้องยืนตั้งแต่เวลาห้าทุ่มจนถึงเวลาตีหนึ่งครึ่งนะคะรวมเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นเองค่ะ พอเรายืนครบเวลาแล้วจะมีคำว่าเคลมนะคะ อยู่ด้านบนต้องรีบกดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะพอยืนครบเวลาก็กดเคลมแล้วก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะอย่าลืมนะคะ ยืนตั้งแต่ห้าทุ่มเข้ามาก่อนเวลาด้วยนะ